รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกันบ้างนะคะยืนยันว่ากระบวนการอายัดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนี้นั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะยังไม่ได้ยึดเข้าคลังหลวงตามที่อีกฝ่ายออกมากล่าวอ้างบิดเบือนค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีที่กรมบังคับคดีอยู่ระหว่างขั้นตอนอายัดเงินฝากในธนาคารของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งต้องเข้าใจว่าการยึดทรัพย์เป็นเรื่องทางปกครองที่กระทรวงการคลังในฐานะเจ้าหนี้ของเรื่องดังกล่าวได้ตรวจสอบพบว่ามีทรัพย์สินบางส่วนจึงได้นำทรัพย์สินดังกล่าวแยกเป็นสองส่วนคือหนึ่ง อสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งได้แก่เงินฝากอยู่ในธนาคารต่างๆที่ตอนนี้ตรวจพบแล้วว่ามีอยู่ สิบถึงยี่สิบ ธนาคารรวมแล้วเป็นจำนวนเงินไม่มากจำเป็นต้องถูกอายัดไว้ก่อนหรือว่าฟรีซไว้โดยไม่ให้มีการจำหน่ายจ่ายโอนแต่ยังไม่ถูกยึดมาเป็นของหลวงค่ะส่วนที่สองที่พบก็คืออสังหาริมทรัพย์นะคะคือมีที่ดินบ้านและคอนโดมิเนียมประมาณสามสิบเจ็ดรายการโดยหน่วยงานเจ้าของเรื่องทราบดีว่ามูลค่าจำนวนหนึ่งแต่ขอไม่ระบุตัวเลขค่ะโดยกรมบังคับคดีนั้นได้ประสานงานกับกรมที่ดินเพื่อขออายัดทรัพย์นั้นไว้เช่นกันเพื่อไม่ให้มีการทำธุรกรรมจำหน่ายจ่ายโอนแต่ยังไม่ถูกยึดเข้ารัฐเช่นกันนะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่าล่าสุดนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นอ้างว่าเงินในบัญชีได้ถูกอายัดและถูกถอนออกจากบัญชีไปแล้วนายวิษณุกล่าวว่าเงินที่ถูกอายัดไว้นั้นมีสิบหกบัญชีค่ะโดยห้าบัญชีรวมแล้วมีเงินเป็นหลักแสนบาทเท่านั้นซึ่งถูกกรมบังคับคดีถอนออกมาก่อนถือเป็นอำนาจตามกฎหมายแต่ยังไม่ได้ถูกส่งเข้าคลังทันทีทรัพย์ยังอยู่ที่กรมบังคับคดีเนื่องจากเป็นการยึดตามคำสั่งทางคดีปกครองอย่างไรก็ตามที่เหลืออีกสิบเอ็ดบัญชีนั้นยังไม่มีการแตะต้องแต่อย่างใดและเมื่อถามว่าหากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีความผิดจะได้รับเงินที่ถูกกรมบังคับคดีถอนออกไปนั้นกลับคืนมาหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าเป็นคนละส่วนกันระหว่างคำตัดสินของศาลดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้กับคดีแพ่งส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ไปยื่นขอทุเลาการบังคับคดีอีกหลังจากก่อนหน้านี้ศาลไม่รับด้วยเหตุว่าขณะนั้นยังไม่มีการยึดทรัพย์ใดๆค่ะจึงไม่ต้องทุเลาการบังคับคดีแต่เมื่อได้เริ่มมีการบังคับคดีแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ก็มีสิทธิ์ไปยื่นขอทุเลาการบังคับคดีต่อศาลปกครองได้จากนั้นอยู่ที่ศาลปกครองจะทุเลาการบังคับคดีหรือไม่และหากศาลปกครองสั่งทุเลาการบังคับคดีดังกล่าวแล้วทางกรมบังคับคดีก็ต้องหยุดการดำเนินการทั้งหมดทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์แต่ถ้าศาลปกครองสั่งไม่ทุเลาทางกรมบังคับคดีก็ดำเนินการต่อไปได้ตามกฎหมายค่ะ